สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ครูต่ายเบญจวรรณค่ะ หนูจำกันได้ไหมลูกว่าสระในภาษาไทยเนี่ยมีทั้งหมดกี่รูปแล้วก็กี่เสียงนะมีทั้งหมด 21 รูป 32 เสียงใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลย วันนี้นะลูกนะครูจะมาสอนหนูสระเสียงยาว 1 ตัว ซึ่งสระตัวนี้เขามีชื่อเรียกว่าสระเอีย หนูลองพูดตามครูสิลูกสระเอีย สระเอียหน้าตาเป็นยังไงก่อนอื่นให้หนูเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาก่อนค่ะ แล้วให้เปิดไปในหน้าที่ 69 ค่ะ พอหนูเปิดไปหนูจะเจอแบบฝึกหัดหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ พอหนูเปิดไปในหน้าที่ 69 หนูจะเจอแบบฝึกหัดหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมลูก ก่อนที่หนูจะไปเขียนตามจุดที่ครูได้จุดไว้ให้หนู เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนสระเอียกันก่อนเลยค่ะสำหรับการเขียนสระเอียนะลูกนะ ก่อนอื่นให้หนูเขียนสระเอก่อนค่ะ คือให้หนูวงกลมหัวลากขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เว้นช่องว่างให้กับพยัญชนะต้นนะคะ ตรงกลางที่หนูเว้นช่องว่างให้กับพยัญชนะต้นเนี่ย ข้างบนให้หนูเติมสระอีนะคะ เติมสระอี แล้วก็ด้านหลังนี่ปิดท้ายด้วยตัวยอยักษ์ค่ะ แบบนี้ค่ะ ถ้า3ตัวนี้รวมกันเมื่อไหร่เขาเรียกว่าสระเอียเสียงยาวนะลูกนะ สระเอียนะคะ ตรงกลางนี่เป็นตำแหน่งของพยัญชนะต้นค่ะลูก ตรงนี้นะลูกนะ เราจะนำพยัญชนะต้นมาใส่ตรงนี้ค่ะ สำหรับ3ตัวนี้คือสระเอียนะคะ เมื่อหนูรู้วิธีการเขียนสระเอียแล้วให้หนูกลับมาเขียนในแบบฝึกหัดของตนเองตามจุดที่ครูได้จุดไว้ให้หนูเลยนะคะ เขียนสวยๆนะลูกนะก่อนที่หนูจะไปทำแบบฝึกหัดชุดถัดไปค่ะ และนี่นะคะก็คือแบบฝึกหัดชุดถัดมาของหนูนั่นเองนะลูกนะ ก่อนอื่นให้หนูมาแทนพยัญชนะต้นไปกับครูก่อนนะคะ เขียนตัวน้อยๆไว้ข้างๆภาพเหมือนเดิมเลยค่ะลูก ข้อที่1แทนตัวอะไรเอ่ย ปอปลา ปอปลาหางยาวนะคะ ข้อที่2ดอเด็ก ดอเด็กหัวเข้านะลูกนะ เขียนสวยๆนะคะ เขียนตัวน้อยๆข้างๆภาพเลยค่ะ ข้อ3นอหนู นอหนูนะคะ ข้อที่4ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่นะลูกนะ เขียนตัวน้อยๆข้างๆภาพเลยนะลูก ข้อที่5ลอลิง ลอลิงไม่มีหางนะลูก ถ้ามีหางจะเป็นสอเสือลอลิงแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ เมื่อหนูแทนพยัญชนะต้นกับครูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำพยัญชนะต้นมาผสมกับสระเอีย แล้วก็มาเขียนด้านหลังนี้นะคะ ก่อนที่หนูจะไปเขียนให้หนูมาอ่านกับครูก่อนนะคะลูก เรามาสะกดไปพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 ปอ ปอ เอีย เปีย ดอ ดอ เอีย เดีย นอ นอ เอีย เนีย ยอ ยอ เอีย เยีย ลอ ลอ เอีย เลีย เก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อหนูอ่านสะกดไปกับครูแล้วให้หนูกลับไปเขียนไประบายสีตกแต่งให้สวยๆเลยนะลูกนะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดชุดถัดไปค่ะ และนี่นะคะก็คือแบบฝึกหัดชุดถัดมาของสระเอียนะคะ ก่อนที่หนูจะไปเขียนไปตกแต่งให้หนูมาอ่านกับครูก่อนค่ะลูก เรามาดูตรงที่เป็นกรอบสีส้มกันก่อนเลย ก่อนอื่นให้หนูมาอ่านพยัญชนะต้นตามครู หนูชี้ให้ถูกต้องนะลูกนะ ครูอ่านก่อนแล้วหนูค่อยอ่านตามนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 ป ส ย น บ ท ม ทีนี้เมื่อหนูอ่านพยัญชนะต้นเรียบร้อยแล้ว เราจะนำพยัญชนะต้นมาผสมกับสระเอีย แล้วก็มาเขียนด้านหลังนี้นะคะ พยัญชนะต้นจะอยู่ตรงกลางของสระเอียนี้นะลูกนะ เวลาที่หนูเขียนนะคะ เอาละค่ะ เรามาอ่านสะกดไปพร้อมกันเลย 1 2 3 ป ป เอีย เปีย สอ สอ เอีย เสีย ยอ ยอ เอีย เยีย นอ นอ เอีย เนีย บอ บอ เอีย เบีย ทอ ทอ เอีย เทีย มอ มอ เอีย เมีย เก่งที่สุดเลยค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราอ่านฝั่งสีส้มเรียบร้อยแล้ว เรามาอ่านฝั่งสีน้ำเงินไปด้วยกันเลยค่ะลูก มาอ่านไปพร้อมกันเลย 1 2 3 มอ มอ เอีย เมีย ลอ ลอ เอีย เลีย พอ พอ เอีย เพีย คอ คอ เอีย เคีย ชอ ชอ เอีย เชีย ฟอ ฟอ เอีย เฟีย อ อ เอีย เอีย เก่งมากเลยค่ะ เอ๊ะ เจ้าหญิงเอลซ่านี้ผมเขาเป็นยังไงเอ่ย คำนี้อ่านว่าอะไรลูก ปอ เอีย เปีย เก่งมากเลย เอลซ่ากำลังเปียผมใช่ไหมคะ สวยมากเลย ถูกต้องไหมลูก ทีนี้เมื่อหนูอ่านกับครูเรียบร้อยแล้ว ให้หนูกลับไปเขียนไประบายสีให้สวยๆเลยนะลูกนะ ก่อนที่หนูจะไปทำแบบฝึกหัดชุดสุดท้ายของสระเอียค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาถึงแบบฝึกหัดชุดสุดท้ายของสระเอียแล้วนะคะ เขาให้หนูทำอะไร เขาให้หนูนำคำข้างหน้ากับคำข้างหลังมาต่อกันเหมือนจิ๊กซอว์เลยค่ะลูก หนูเอามาต่อกันเขียนด้านหลังนี้ มาดูซิว่าหนูจะได้คำว่าอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนที่หนูจะไปเขียน เรามาอ่านไปด้วยกันก่อนค่ะ เรามาดูคู่ที่1กันเลยค่ะ ให้หนูอ่านตามครูนะคะ ครูอ่านก่อนแล้วหนูค่อยอ่านตามนะลูกนะ มาเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 อา เฮีย อา เฮีย ตา เสีย ตา เสีย เลีย ขา เลีย ขา เสีย ใจ เสียใจ ตัว เมีย ตัว เมีย เก่งที่สุดเลยค่ะ เมื่อหนูอ่านกับครูเรียบร้อยแล้ว ให้หนูนำคำมาเขียนข้างหลังนี้นะคะ คำมาต่อกันเขียนด้านหลังนี้นะลูกนะ เขียนสวยๆนะคะ แล้วก็ตกแต่งระบายสีได้เต็มที่เลยค่ะลูก สู้ๆนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับสระเอียเสียงยาว เป็นยังไงกันบ้างลูกทำได้ไหมคะ ครูต้องขอชื่นชมหนูทุกคนเลยนะ ที่หนูเนี่ยตั้งใจทำงานแล้วก็อ่านไปพร้อมกับครู ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สู้ๆนะลูกนะ ครูเป็นห่วงแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย